สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกล้วยกวนนะคะ มีกล้วยสุกจนงอมแล้ว ก็จะทานก็คงทานไม่หมด เหลือทิ้งแน่นอน วันนี้เลยต้องมาทำกล้วยกวนเอาไว้กิน เป็นการถนอมอาหาร เพื่อที่ว่าเราจะเก็บไว้กินได้หลายวันนะคะ กล้วยกวนใช้ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ใช้ได้หมดเลยค่ะ เป็นการถนอมอาหาร สามารถเก็บไว้ได้นาน ถ้ามีกล้วยสุกงอมเยอะๆ ไม่รู้จะนำไปทำอะไรก็มาแปรรูปได้นะคะ เรามีวิธีง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก นำกล้วยมาปอกเปลือกนะคะ จากนั้นก็นำไปปั่น หรือถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้มือขยำเอาก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ครกตำก็ได้เหมือนกันค่ะ ปั่นไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ ใช้กล้วยล้วนๆเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็ใส่กระทะกวนค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จนกว่ากล้วยร้อนจนเกือบสุก แค่นี้ก็เริ่มจะได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ไปทีละน้อยนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิหมดกล่อง กล้วยหนึ่งหวีกะทิหนึ่งกล่องนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ความหวานก็ตามชอบเลยนะคะ แต่ก็อย่าให้หวานมากเกินไป เพราะว่ากล้วยสุกก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเหนียวหนึบๆ ใช้เวลาในการกวนนานนิดหนึ่งค่ะ เทคนิคในการกวนนะคะ ให้กวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มันจะได้ไม่กระเด็น และไฟก็ใช้ไฟกลาง ถ้าร้อนเกินไปก็ปรับไฟให้อ่อนลงนะคะ อันนี้ก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ ก็กวนไปจนกว่าเราพอใจนะคะ ถ้าชอบนุ่มหน่อยก็ประมาณนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าชอบเหนียวหนึบก็กวนไปอีกหน่อย อันนี้ก็จะกวนไปอีกหน่อยนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลเข้มหน่อย ก็จะใส่งาดำคั่วลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอม เพิ่มสีสันให้ดูน่ารับประทานนะคะ เมื่อเรากวนได้ที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ใช้ถุงร้อนรองไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ติดภาชนะ เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงค่ะ ให้ดูเรียบ และเดี๋ยวรอให้เย็นลง แล้วค่อยมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ หรือใครจะทำเป็นรูปกลมๆห่อด้วยกระดาษแก้วก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นเก็บไว้ทานค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ กล้วยกวน สำหรับวิธีการถนอมอาหารก็นำมาฝากแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ วิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้น คอยติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ